ครับนี่ก็มาดู Chevrolet นะครับเครื่องเบนซินนะครับ ของมันสี่นะครับ Captiva นะครับมาดู อาการนะครับ ลูกค้าบอกว่า สตาร์ทเครื่องแล้วมีเสียงดังนะครับนี่นะครับดัง อันนี้ดังจากลูกรอก ตั้งสายพานนะครับ สปริงเขาล้านะครับโอเค ตัวนี้นะครับตัวนี้นะ ตัวนี้เลย โอเคครับเดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนนะครับโอเคครับมาดูกันนะครับ คันนี้เลขไมล์ 310,249 กิโลนะครับโอเคครับ เดี๋ยวจะพาไปดึงดูลอกตั้งดูนะครับ อึบอึบอึบ รอสักครู่นะครับรอสักครู่ โอเคครับนะฮะฟังเสียงนะครับ นี่นะครับ นี่ได้ยินไหมเอ่ย นี่ผมจะดึงสายพานนะครับแล้วก็ดูลอกไปนะครับ จะเห็นได้ว่ามันจะมีเสียงดังเอียดเอียดเอียดนะครับ นี่นะ อันนี้คือสปริงมันล้านะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนลูกรอกนะครับโอเคครับติดตามตอนต่อไป โอ้ย นี่ครับลองเทสสปริงลูกรอกนะครับเนี่ยจะเห็นว่ามันไม่ค่อยมีแรงต้านเท่าไหร่นะครับ โยกเบาๆนะครับนี่ เสียงดังนองเลยนะครับเนี่ย ใกล้กัน <laughs> โอเคครับเดี๋ยวจะ จานถอดออกมา น็อตคลายลูกรอกเบอร์15นะครับ เราจะมาลองดูนะครับว่าสปริงมันล้าจริงไหมนะครับโอเคอ่ะลองนี่นะ อันนี้ใช้มือแบบว่าลองไปดูครับ เบาๆเลยนะครับนี่ มันจะอ่อนมากนะครับ อ่อนมากๆเลยนะ โอเคครับอันนี้ก็ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนลูกรอกนะครับ ครับนี้ก็มาดูนะครับอะไรที่เราจะทำการเปลี่ยนนะครับนี่ AC Delo นะ D อะไรนะวะ Deco นี่นะครับ เปลี่ยนเป็น นี่ครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะทำการประกอบนะครับ
เมื่อกี้เราขันตัวล่างครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาขันตัวบนครับ
มียึด2ตัวนะครับน็อต
กล้องไม่ค่อยโฟกัส
ก็มาดูครับหลังจากที่เราทำการใส่รอกตั้งสายพานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ผมจะเอาทำการเอามือดึงนะครับ นี่นะครับ นิ่งนะครับรอกนิ่งนะครับ นิ่งเลยนะครับ สายพานจะตึงนะครับ นี่ครับจะมีแรงต้านจากสปริงนะครับ นี่ โอเคครับ นี่ก็เรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอฟังเสียงนะครับ นี่ก็เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราทำการเปลี่ยนรอกเรียบร้อยแล้วครับ เงียบนะครับ เสียงเงียบนะ เงียบนะครับ ตัวนี้เป็น Chevroletcaptiva นะครับ เครื่องเบนซินนะครับ ปี 2010 นะครับ รุ่นแรกๆเลยนะครับ นิ่งกริบนะครับ นิ่งนะ นิ่ง นี่ รอกก็ ทำงานได้ปกตินะครับ มีแรงต้านจาก แรงจุดของเครื่องยนต์นะครับ นี่นะครับ ของเดิมคือสปริงมันล้านะครับทำให้ไม่มีแรงต้านนะครับ